คลิกลิงก์ด้านล่าง ดูสตรีมไปด้วยกัน
โดนไล่จับครับ แล้วลาสไตล์ครับผมชาโดตามไป
สนุกไปด้วยกัน โหลดเลยแอป Nimo TV พร้อมลุ้นกิจกรรมแจกของมากมาย
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นลักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Magia Charma Saga นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นเกมล่าสุดจากทางค่าย NEXON ที่เปิดให้บริการทั้ง iOS แล้วก็ Android เรียบร้อยนะครับ บน Store ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ส่วน Store ไทยเนี่ยนะฮะก็คงน่าจะตามมาทีหลังแหละนะครับผม ตัวเกมจะเป็นแนว Action Adventure นะครับที่จะมีอาชีพให้เราเลือกเล่นทั้งหมด 4 สายอาชีพด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันดีกว่านะครับ กด Touch to Start เข้าไป นี่มาแล้วครับ ก็มีทั้งหมด 4 สายอาชีพนะครับ แต่ว่าอาชีพที่ 4 เนี่ยจะยังไม่มีให้เราเลือกนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ coming soon นะ มันเขียนไว้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูอาชีพแรกกันดีกว่านะครับ นี่คืออาชีพนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนักดาบนั่นแหละนะครับ มี preview ให้ดูด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนี้อาชีพนี้เนี่ยต่อสู้แบบไหนยังไงใช้ skill ยังไงนะครับนี่ฮะมันก็จะบอกอยู่เห็นไหม แล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ครับผมสาวสวยนี่สะเบลหึมมากครับผมตัวนี้ผมเล่นอยู่นะครับตอนนี้เลเวล4นะครับก็ลองเล่นไปนิดเดียวนะครับ อันนี้คือ preview ของมันนะครับผม นี่ฮะ ถัดมาครับอาชีพที่3ครับผมนี่เข้ามาดูเลย จะเป็นแบบว่าสาวน้อยนะครับนักเวทอีกคนหนึ่งนะครับก็ เป็นแบบแนวน่ารักน่ารักหน่อยนะครับตัวนี้ ชึบกด preview ดูนี่ฮะ นี่ประมาณนี้เลยครับผม ทีนี้ผมจะเข้าไปที่ตัวละครของผมนะครับที่ผมเลือกไว้แล้วก็เล่นไว้แล้วนะครับตอนแรกๆที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะ ยังไม่ได้ใช้ auto นะ skill อะไรพวกนี้นะครับต่อสู้ยังไม่ได้ auto นะครับแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ auto ให้นะครับผมมันมีทั้งแบบว่าเข้าไปต่อสู้ auto แล้วก็เข้าไปต่อสู้แบบที่เราเล่นเองด้วยนะครับผมโอเคกด start เกมไปเลยนี่ปึ๊บเข้าไปดูข้างในตัวเกมนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยน่าเล่นมากๆครับตัวเกมนะฮะก็สมกับชื่อค่ายนะครับว่าค่าย NEXON นะครับผมทำเกมแต่ละเกมมาน่าเล่นทั้งนั้นนะครับทีนี้ก็เข้ามาดูนะครับตอนนี้ระบบตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอะไรมาปลดล็อกอีกหรือเปล่านะครับก็ระบบ ตัวเกมเนี่ยคร่าวๆก็จะมีพวกระบบพูดนะครับระบบ PVP นะครับระบบกิลอะไรพวกนี้นะครับก็ลองเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลอง Adventure กันดูก่อนแล้วกันนะครับผมนี่กดตรงนี้นะ Adventure นะฮะไปดูแบบว่าการต่อสู้คร่าวๆกันนะครับ ตัวเกมมันจะมี quest นู่นนี่นั่นให้เราทำอยู่นะครับเดี๋ยวผมพามารับอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวไปต่อสู้อีกก่อนฟึบด่านนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม Adventure ครับผมไปเลย นี่ รอโหลดสักครู่ มาแล้วนี่ อันนี้เราต้องเล่นเองนะครับ เห็นไหมนะครับผมกดเล่นเองนะครับ ภาพเกมนี่โอ้สวยน่าเล่นมากๆนะฮะ นี่ครับ กดใช้ skill เล่นเองไป ปึ๊บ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 โอ้ยมีตัวบินมาด้วยเหรอ ผมเพิ่งเจอเนี่ย กระโดดได้นะครับ กระโดดได้ กระโดดได้ นี่ กระโดดได้2 step นี่แน่ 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 แปลงร่าง โกรธแล้ว ฉันโกรธแล้ว ตอนนี้ฉันโกรธ นี่แน่ นี่แน่ โอเค ไปกระโดดขึ้นไป ปึ๊บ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  skill โอ้โห โอ้โห โอเคครับ ลงไปฮะ ฟึบ นี่แน่ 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 โอเค เรียบร้อย ไปต่อครับผม ยังไม่หมดเท่านี้ มาแล้ว นี่ไง มาเลย อุ้ย นี่มันตัวอะไร หนอนชาเขียวเหรอ นี่แน่ นี่แน่ แปลงร่างอีกครับ แปลงร่าง เวลาแปลงร่างก็จะแบบทำให้เราแบบเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้ เชื่อ ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับผม ยังตายไม่หมด นี่ มันยังไม่หมดอีกเหรอ อุ้ยอุ้ยโดนระเบิดใส่ด้วยว่ะ โอ้โห นี่ฮะ นี่แน่ เรียบร้อยไหม โอเค ยังไม่หมดเหรอ <laughs> ยังมาอีกแฮะ skill ก็ถือว่ารุนแรงนะ แปลงร่างต่อครับ นี่แน่ เรียบร้อย เย่ อุ๊ย อันนี้เป็น ผีเสื้อร่างยักษ์ มา โอ้โห สองทางเลยว่ะ โห นี่ฮะ บอสอยู่นี่ บอสอยู่นี่ ผมจะตายแล้วครับตอนนี้ จะสู้ผ่านหรือเปล่า ได้ไหม มาสิ มาสิ เอาละครับ ตอนนี้เลือดเหลืออยู่5หลอด 5หลอด นี่แน่ อุ๊ย เรียกลูกน้องมาทำไม อย่าเพิ่งเรียกมา อย่าเพิ่งเรียกมา เดี๋ยวจะตายก่อน ขอเอาหัวหน้าก่อนเลยตอนนี้ หัวหน้า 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 โอ้โห ใกล้แล้ว ผมใกล้จะตายแล้ว โอ้โห โดนลุม แปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อน นี่ไงเล่า โอ้ย เกือบ เย้ ผ่านไปได้ครับ stage นี้ แต่ว่าก็ เฮ้ย ยังได้ SSS นะ โอเค อ่ะได้ของมาครับผม เรียบร้อยนี่ โอเคผ่านแล้วนะฮะก็อันนี้ก็คือมาเป็นด่าน Adventure นะครับซึ่งไม่ได้ทำตาม quest นะอันนี้เข้ามาแบบว่าต่อสู้นะครับตามด่านเฉยๆนะฮะก็ถ้ามาตาม quest มันก็จะมี แจ้งไว้อยู่นะครับนี่ด้านบนตรงนี้นะฮะมันจะให้เราไปทำนี่ตรงนี้เลยนะครับก็กดเข้าไปได้ปึ๊บนี่แล้วมันก็จะพามานะครับ นี่ฮะ quest ต่างๆนะครับผมกดรับให้เรียบร้อย อันนี้ผมจะกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับในส่วนของการพูดตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหม มันก็จะมีแบบว่าปลดล็อกตรงนี้นั่นทีละนิดนะครับ ฟึบ อ่ะทีนี้ก็มันเหมือนจะพาไปไหนต่ออ่ะไปคุยเรื่อยๆครับ ฟึบฟึบ skip ข้ามไปนี่รับไปเรื่อยฮะ นี่กลับเข้ามาตรงนี้ครับผมอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็นี่เครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้กดเข้าไป กดคุย ปึ๊บได้ของมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมฮะ level up เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมทำตาม quest ต่างๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะขอดูตรงกระดิ่งตรงนี้ก่อนมันแจ้งตรง Achievement นะครับมีของมานะครับผมก็กดรับตรง Achievement ให้เรียบร้อยนะครับนี่ ของต่างๆนะครับมันมีแจกอยู่ นี่กดเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับAdventure ตรงนี้มีอะไรอีก อ๋อเป็นด่านนะครับให้เราไปต่อสู้ต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมยังก่อนนะฮะอันนี้เป็น World Map ของตัวเกมนะครับผม กระเป๋านะครับเข้ามาดูกระเป๋าได้ นี่ มีของมาใหม่นะกดใส่เฮ้ยผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเหรอเนี่ย กดใส่ให้เรียบร้อยครับนี่โอเค มันจะได้ดูแบบเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเคใส่แล้วหมดแล้วเรียบร้อยทุกอย่างครบ โอเค เสร็จแล้วครับ ก็ทีนี้เรามาดูเมนูนี้นิดนึงนะครับผมด้านล่างเห็นไหมมันจะมีเนี่ยอันนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีระบบ PVP นะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะฮะRed Bot อะไรพวกนี้นะครับยังไม่เปิดไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงตีเหล็กนะ อันนี้ก็มันยังไม่ได้สอนนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยก่อนนะครับแล้วก็จะต้องมีวัตถุดิบอะไรพวกนี้นะครับมาทำนะครับเดี๋ยวมันก็ เล่นไปเรื่อยมันก็จะค่อยๆสอนเองนะครับอันนี้ กดข้ามออกไป นี่แล้วก็มีในส่วนของ library ตรงนี้นะครับก็เป็นพวกสมุดสะสมนะครับประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอพวก monster หรือไปเจอของอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีแจ้งในนี้นะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างแล้วเนี่ยอย่างเช่นของพวกนี้นะครับ นะฮะนี่เราได้มาแล้วนะอะไรประมาณนี้ก็กดเข้ามานะครับผม เข้ามาดูได้นะครับเป็นเหมือนแบบสมุดสะสมอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ยมีหมดเลยนะครับ monster เราไปเจอตัวไหนมาบ้างแล้วนะครับผม นี่ฮะบางอันก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับก็ไปตามระดับเลเวล อันนี้เป็นNPC นะครับเราไปเจอใครมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะนะครับผม คือมันก็ไม่ได้มีระบบอะไรยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับในส่วนของตัวเกมนะแล้วก็มีระบบกิลด์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะจ๊ะ กิลตรงนี้ก็เหมือนแบบรับ quest ไปเรื่อยด้วยนะครับ ตรงนี้นะ นี่กดรับต่อเลยละกันนะครับ ฟึบ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้ก็ลองเล่นมานิดเดียวเองนะครับไปต่อเลยฮะ ไปต่อสู้ quest ต่อไปเลยละกันนะครับผมนี่มันพามาแล้ว กดเข้าไป ลุย อีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับ นี่มาเลยครับ ปึ๊บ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  จัดการมัน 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 โอ้โห มี monster ตัวใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ มันก็จะไปโผล่อยู่ในไอ้ตรงสมุดเนี่ยสมุดสะสมมันนั่นน่ะนะครับ ที่เรา เปิดเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับผม นี่แน่ นี่แน่ มาเลยเพื่อน โอ้โห ไอ้นี่ตายยากว่ะ เออ เรียบร้อย ไปต่อยัง โอเค ไปต่อแล้ว เอ้า อะไรวะ ฟึบ กระโดดข้ามเหรอ เอายังไปไม่ได้หรือไง เป็นที่ตัวเกมหรือเปล่าวะเนี่ย เมื่อกี้นี้ <laughs> ค้างๆนะครับผม มาสิ ไม่ช่วยเพื่อนเหรอน้อง พังให้หมดครับ พังบ้านช่องให้หมดครับ โอ้โห มันมีมา นี่แน่ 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 กดตี ตี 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 ก็บิน ก็บิน อย่านอน อย่านอนสิ อย่านอน นี่ เอาไป เอาไป เรียบร้อย เย่ ไปต่อครับ ยัง นับถอยหลังก่อน <laughs> โอเค นับถอยหลังแป๊บหนึ่ง อ๋อ ต้องมารอตรงนี้นะครับผม <laughs> โอ้ นี่แน่ นี่แน่ จัดการมัน นี่ไง โอ้ตายยากจริงๆว่ะ เรียบร้อย โอเค มาต่อ โอ้ยังเหลืออีกบ้านหนึ่ง ยังเหลืออีกบ้านหนึ่ง นี่แน่ นี่แน่ ตี ตี นี่แน่ skill มี skill มีอะไรใช้ให้หมด โอ้ย ตายไปแล้วตัวนี้ มาตัวนี้ อยู่ไหน เห็นแล้ว ตูม เรียบร้อยครับผม นี่ เอ้า ยังไม่หมดอีกเหรอ พูดของเราวิ่งมาแล้วฮะ ไหน มาสิ มาสิเพื่อน แปลงร่างครับผม โอ้ อันนี้บอสฮะ เจอบอสแล้ว เราต้องจัดการกับบอสนะครับผม นี่บอสอยู่นี่ โห ตีเราแรงใช้ได้เลยว่ะ โอ้ตีไม่โดนด้วย เฮ้ยไม่โดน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  เหลืออีก4หลอดเหลืออีก4หลอดอย่ามาลุมฉัน อย่ามาลุมฉันเว้ยอย่ามาลุมฉัน โอ้ยเอาแล้วครับใกล้แล้วใกล้ตายแล้วบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน คือถ้าเราฆ่าบอสเนี่ยนะครับก็มันก็จะชนะเลยเห็นไหมเรียบร้อยเย่ เป่าปากนิดนึงครับเรียบร้อย โอเคเสร็จสิ้นแล้ว เย่ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในส่วนของการเล่นเกมเกมนี้นะครับแบบคร่าวๆนะครับผมยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะที่มันยังไม่ได้แบบว่าปลดล็อกออกมานะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกมของทางค่าย NEXON นะครับ นะนี่อันนี้เป็นเมืองของเรานะครับก็ดูสินะครับยังมีอีกหลายอย่างนะที่โอ้โหดูล็อกไว้นะครับยังไม่ได้เปิดนะครับผม ค่อยๆไปค่อยๆไปก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถโหลดไปเล่นได้นะครับผมโอเคนะไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ